ให้เช่าเครน 10 ตัน จบทุกโจทย์งานยกในพื้นที่จำกัด ด้วยบริการจากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง พี่แต้ม สุขสมบูรณ์เครน ไม่ว่าหน้างานของคุณจะแคบแค่ไหน ซอยจะเล็กเพียงใด หรือต้องทำงานในพื้นที่ที่ต้องการความระมัดระวังเป็นพิเศษ เครน 10 ตันของเราก็พร้อมเข้าถึงได้อย่างคล่องแคล่วและปลอดภัย เพื่อให้โปรเจกต์ของคุณเดินหน้าต่อได้ไม่มีสะดุด เราไม่ใช่แค่ให้เช่าเครน แต่เรามอบความสบายใจด้วยทีมงานมืออาชีพที่มีใบเซอร์สีผู้ และรถทุกคันผ่านมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด มีใบปจ2ครบถ้วน เราให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะในโซนภาคตะวันออก ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา พร้อมให้บริการเช่าทั้งรายวัน รายเดือน ตลอด 24 ชั่วโมง และที่พิเศษกว่าใคร คือพี่แต้มเจ้าของลงมาคุมงานและรับสายเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว พร้อมให้คำปรึกษาและประเมินหน้างานฟรีถึงที่ ติดต่อพี่แต้มได้เลยที่เบอร์ 081 246 9298 จำไว้นะครับ เช่ารถเครนต้องพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครนเท่านั้นนะครับ แอดไลน์มาที่ @sbc.crane หรือดูผลงานเพิ่มเติมได้ที่ www.suksombooncrine.com จำให้ขึ้นใจนะครับ เช่ารถเครนต้องพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครนเท่านั้นนะครับ